มันก็สิเที่ยวเอา มื้อใดมันบ่เมื่อยมันก็เที่ยวมันก็มา
เอ้า
อืมเอ้ามันบ่มีน้ำเด้ยามน่ะ
คือมีหลายทางเนี่ย
เอาทางนั้นก็ออกเซโนทางนี้เมื่อบ้านนี่ทางนี้แล้ว
บ่เขาบ่เอาเด้
บ่บ่เอาก็อันนี้น้ำใจของเฮาเอาป้า
อืม
เอาให้เจ้าบ่ได้เมื่อ
เขามาซอยซื่อ
ซอยก็เอาเอา อ้ามึงได้อัดหูดังพร้อม อาบงอยู่ห่วยพูเรา
คือบ่ถาม
อยากไปบอกเอาเจ้าคือบ่ถามเราถือกระสอบลง
ข้างบนถึงห้อง
อืมเจะเห็นบ่ยอดผักกระเฉดนี่ อันขาวผู้ผู้ลูกล่างแม่นบ่แล้วเจ้าสิว่าหยังอะน่ะ นี่ เป็นหยังสิบ่เอานี่เด้นี่นี่เห็นบ่ฮะ สบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี เพื่อตุกุสุคนเด้อพี่น้องเด้อพอกันขึ้นมาได้ดำหน้าตอนเที่ยง เอา ไปทางใดเบิดแหละ ฮะ ใช่ลูกสาวนะ แม่ เอ้า ว้าวเห็ดยังนั่น เออผู้พ่อก็งมหอยให้ลูกสาว
สบายดี
<laughs> ลงเลยแม่ลงแล้ว ฮะ
ก็อยู่พังมันนั่นแหละ
คือว่าจากลงน้ำ โอ้ทางลูกสาว
เอาลง ต้องเปิด ไก่กระเลิก
ว่าจะงมหอยบ่ เอองมหอยให้เพิ่นเมื่อกิน
หน่อยหน่อยใหญ่นี่
ยังไงวะ เออสิลงว่านะ อ่าลงก็มาลงทางนี้ล่ะ
ไปพูดงมแถวป่าบ่งแล้วมันจะบุก
งมแถวป่าผักบ้งพ่อวะ เฮ็ดลอยน้ำเป็นอยู่บ่ ฮะ จักแล้วอย่าลงแม่ก็บ่จักคือกัน
ทำมันเพี้ยนแต่ก็ลงเพี้ยนเท่านั้นแหล้ว
อืม เอางมหอยคิดข้าวเที่ยงเลย สิพาเมื่อส่ง ใช้เพียงได้น้ำ
โอ้สมหัว
ลงดูฮะ แม่แม่พอลงนะแม่ ของก็เป็นปากลงลุ่มแต่ โอ้ ใช่ป่ะนี่ ถ่วมหัวเยินวะ ใช้ทางลูกสาวเด้ ใช่ อ้าวหญ้าบัด แล้วดำหน้าตัดหญ้า ใช่ อ้าวพี่น้องเอ้ยเบิ่งในความหก โอ้ทางลูกสาว แล้วหน้าเพิ่นก็ตัดให้งัวเป็นเติด ใช่ลูกสาวอยู่ทางใด ใช่ เอายังนะ โอ้ บ่เมื่อยบ่อีล่ะ บ่เมื่อย โอ้
ดึงมันเนาะมันงามพูนแถวพูนตรงไม้
เดี๋ยวสิไปด้านนั่นก่อน
ดึงเข้าไป พูดลอยๆฟังมา
ย่างไปรอดแคบมันแล้วนะ ได้แล้วบ่
ได้อยู่
เดี๋ยวเมื่อให้ป้านางกับเพิ่นลูกนี่ ได้หอยพุงหลัง
หน่อยใหญ่เลยนะ
โอ้โหหอยจุ
ไป
โอ้ <laughs> เป็นแต่ดำหน้าไปลงหนองเนาะ เบอร์ขี่ยางไปรับทั้งนั้นกัน ก็ประมาณนี้แหละหน่อยเนาะ ลูกเศร้าให้ใจเศร้าหน้า เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเพื่อสิได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเฮ็ด โอ้มื้อนี้เพิ่นก็ดำได้ สามสี่ป๊อกมื้อนี้ เดี๋ยวก็สิดำเนาะ ยังบ่หลายมันหกเจ็ด โน่นนี่ยังเจ็ดยังเจ็ดให้นิดหน่อยนี่ สิบยังสิบห้า ยังสิบห้าให้ เดี๋ยวสิเลาะไปทางน้องเมย์พุ่นแหละ เดี๋ยวกินข้าวกินหยังแล้วก็ สิออกไปส่งเพิ่นเซโน ฝนจะเฝ้าตกของใครน้องเอ้ย จะเฝ้าตกของใครฝนก็ได้ เฮ้นะ เห็นปะ เห็นบ่ผักเกษตร เมื่อพัดกินก็ได้ได้มีให้ผักเกษตร
ขาวมันออกอ่ะ อ่อน
แม่บุญบ่ลงแล้วแม่บุญ แม่บุญย่านน้ำ น้ำเลิก เห็นว่าผักเกษตรนะผู้ลงรองอยู่ ป้าป้า เห็นปะ เออ โอ้ เสียงหัวเพิ่น
เอาสีลงน้ำเด้อ
บักอ้ายบัดลงหาหน่อไม้ห่วยผู้ อ้ายไปหาหน่อไม้คือบ่ไปน้ำ อยากไปอ้ายเรามาแล้วป่านนี้ อันนี้แม่พักเกษตรไง อ่า คักบ่แม่ มาอีกบ่ ฮะเว้าดังๆหน่อยกว่า <laughs> แม่นว่าจะว่าหลาบประจักป่าพาขึ้นคำ
เฮาเสียนมันสะ
โอ้ยน้ำมันนี่สิสะหัว
ออกเฮาอันเฮาเมื่อเฮาสิ
ถ้าหัวมอนไหน
เอ้า เอ้า โอ้ยหมดน้ำอัดหูกับอัดหูดังเจ้าของ
น้ำยังมันคือมาแซ่บแท้
บ่มันยังคืออัดดังเจ้าของบ่หายใจมันก็บ่เข้าเลยเด้น้ำฮะหมดน้ำบีบหูดังเจ้าของไว้เงิด เจ้าก็บ่หายใจน้ำมันก็บ่เข้าจิโอ้โหพี่น้องเอ้ย
สิสิบุไปทางหุ่นเด้อ
ลอยเบิ่งดู
ถ้าเครื่อง บ่งนะ
เขาอยากไปบ่เนี่ย
เออมันบ่ลงไปเบิ่งนี่บ่งนี่
ลอยน้ำเป็นบ่เลย
เออนี่ลงไปฟากผักบ้งเนี่ยลงไปเบิ่ง
อืมมันมีแต่นะ
เลิกเอาเจ้าข้ามมันไปก็ได้เลย อะโกยจำนั่นบ่เด็ดผักบ้ง อยากลงอยู่พี่น้องเลย
โอ้
ยังนะ
หน้าบักเลิกหนึ่ง
อ้าวมึงได้อัดหูดังพร้อม อาบ หมดน้ำอัดดังพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็น เจ้าของบ่หายใจน้ำมันสิเข้าบ่หูดัง งมยัง พี่พักเกษตรเมทั้งนี้เห็นบ่ เด็ดนะแม่เมื่อไว้กินกับกิน อืม ร้อยก็ร้อยบางมีอัน พักมันก็ร้อยยากเด้ว
ไปลอยลง
ไปทางไหน โอ้ทางปุ่นเฮงเลิกทางนี้แล้วตื่น ทางปุ่นเลิกเอ้ยทางปุ่น
มันลอย มันพักอันหลาย
เอาไปวางปลายพักนี่มันก็ ตื้นเลย เออปลายพักนี่ตื้น
โอ้ ไอ้วุ้นสีลงแล้ว
ข่อยก็ลงได้บ่เลิกว่ากันเพียงงามคาข่อยก็ลงบ่ได้ นี่เด้นี่นี่นี่ นี่นี่เห็นบ่ผักกระเฉดเพิ่นก็ลูมออกเห็นบ่โอ้ย นี่เด้ เออเด็ดเอานี่ผักกระเฉดน้ำเนี่ยพัดกินมาพัดกินกับข้าวเจ้า นี่เห็นบ่มันกำลังงามบ่แม่นี่เห็นบ่
โอ้
นี่เห็นบ่
หลุดอีก
ลงหมดเนาะ
บ่รีบหัวเฮา
เอาว่าลอยน้ำเป็น เอาว่าผักกระเฉดนี่
เอา
หึ
เอาไป
เอาคือบ่เด็ดเอาซะ มันแม่นยอดมันวัดแล้วฟูงลุงลางเจ้าเห็นบ่หอยกระดูกกระโดกอยู่น้ำเกลือผักกระเฉดนี่ พ่อเจ้างมหอยบนลูกเช้าลอยลิ้นอยู่นี่เด้หอยนี่เห็นบ่ นี่หอย ตำมือช่วยช่วยอยู่พ่องมหอยให้เจ้าเมื่อกินได้น่ะ เจ้าบ่กินบ่หอย หืม
บอก
เออเป็นยัง
กินเป็น
หืม กินบ่เป็น
กินเป็นอยู่แต่
มันเป็นยัง
มันบ่ถือกับข้าว
มันเป็นบ่ถือกับทาสเจ้า เอาให้แต่ป้านางพ่อจ้ะ
แต่ว่าหน้าบอลไลน์ค่ะ
อืม เมบ่กิน
ลูกกินแต่หน่อไม้
กินแต่หน่อไม้ลงไปหาบักอ้ายหาหน่อไม้ เอาบ่ละเมื่อแกงจักยอด
เอาเมื่อ
เห็นบ่อ้ายเราลงไปหาหน่อไม้บงอยู่ห้วยพูเรา
คือบ่ถาม
อยากไปบ่เอาเจ้าคือบ่ถามเราถือกระสอบลง
เอาบ่ถึงห้อง
อืมเจ้าเห็นบ่ยอดผักกระเฉดนี่ อันขาวฟูฟูลูกล่างแม่นบ่แล้วเจ้าสิว่าหยังอะน่ะ นี่
หรือบ่
เป็นหยังสิบ่เอานี่เด้นี่นี่เห็นบ่ฮะ ฮะ ฮะ โอ้เด็ดผักบงก็กล้วยหัวกล้วยหาง
เอ้ามันคือเป็นอันนี้
โอ้พัดกินนี่แซ่บเด้อผักกระเฉดน้ำ แม่บ่อยากลงหลายพี่ลงหลายเดี๋ยวมันสิเปียก
อืม
มาเด้อมาเด็ดผักกระเฉดซอยเนี่ยพี่น้อง
ขึ้นอันนี้ก็ได้นะ ประมาณนั้น
เอาบ่ผักกระเฉดเอา นี่ เด็ดผักบ้งยังได้กล้วยหัวกล้วยหาง
ลูกหมอ หลาย
บักอ้ายไปหาหน่อไม้พี่น้องพอจะกินต้มหน่อไม้
มันจะแกงนะมั้ง
อ่ะประมาณนี้แหละโอ้ อ่า ขึ้นแต่น้องน้ำเดี๋ยวจังอันกันอยู่เทิงเถียงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปก่อนไปเฮ็ดเอ ขึ้นท่าเด้อแม่เด้อ แล้ว เอามาเด้อมาเด้อ ขึ้นมาแต่นองแล้วก็มากินข้าวเอามาพี่กว่านะ
อ่านี่ก็เห็นอยู่แล้ว
กินข้าวแล้วก็มานั่งร่มกันบ่มานั่งใกล้ๆกันนี่นั่งดีๆได้ เห็นอยู่ว่าหมากยังทางหลังนะ
อันนี้มังน้อยหนา
ฮะ ฮะหนีบคอหนีบใส่คอเสื้อ
มังน้อยหนา
ใช้หมักหน่วยน่ะ
โดยสบายดี
โดยเพิ่นขึ้นมาแต่เล็ดผักบงอยู่นองน้องเมย์แล้วก็กินข้าวแล้วก็เลยลงมาอยู่นี่เอาคือสีมันมืดแท้บ่านี่
เป็นมา
ฮะ
บรรยากาศผ่าฝน
นั่งจับดีกว่าหันข้างใส่ปานปิ้งปลาป้าก็ได้
นะ นั่งตะหมอบอยู่เด้
เอาเอาลงสิได้ เออ
ขาเขายาว
ฮะ
ฮะ
ๆมันหนัง
มันยาวกับขายาวกับตัดเนาะครึ่งหนึ่ง
เนาะ
ตัดมาให้ป้านาง
แม่นอยู่ ดำหน้าก็เฮ็ดคือนกกระย่างขาวนึง
แม่นบ่
เออเห็นว่าผู้ยาวก็
อืม
ยื้อเอายื้อเอา
แวะได้แวะได้ทาเพิ่นดำนา
ยอดเด้อปลาซิวปลาซิวบอดนี่ใส่ก็ยอดนะ
เยอะ
กินปลาซิวเด้
เพิ่น เพิ่นขึ้นมานับเอาเด้
ฮะ
แต่ถ้าเพิ่นเตะก้าเด้ป้าบัดนี้
ป้าชอบนะ
ป้านางว่ะ อ่าเพิ่น
บ่ได้ยินหอดเสียงเตะกะเฮ็ดจะได้เนาะ
เพิ่นเพิ่นยังบ่เคย
โอ้คันดิ
อืม
เกิดมานี่ จักเทื่อบุ
เมื่อยปะ
เธอเดียวแหละ
เมื่อยอยู่บ่
เธอที่สองนี่
เทื่อที่สอง
โอ้มีสีสองอยู่เด้อ
อ๋ออย่าบอกไผเด้อป้านาง
อืม
อย่าปากอย่าบอกไผบ่เคยเทื่อที่สองว่ะ
เออมีเธอที่สองนี่
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาสิว่า
ปานนั้นว่าถ้าอยากไปรบกล้าจ้างเนาะมือเบิดมือสิได้อยู่บ่สาวพัน กะในใจเบิดมือนี่คันไปตั้งรกนี่สิได้จักมัด
เฮาบ่กะ
บ่กะเอาคือบ่ลองเบิ่งพูนเงยเบิ่งกล้องพุ่นน่ะว่า
หรือ หรือว่าหรือว่ากระเจ้าบ่จ้างก็ว่าแน่
บ่
บ่ กะบ่ถึกว่ะ
เขาก็ส่วนอยู่
โอ
เออ
นะ
้
ชวนอยู่คือบ่ลองไปเบิ่ง
เขาก็ส่วนเราก็ว่าอั่น
มีหมู่จ้ะ
เราเผาเรือน
อืมแต่เป็นเฮ็ดบ่เป็น
<laughs>
เว้าตรงๆโลด
เออ
เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นนะแบบว่าเพิ่นบ่เคยก็แม่นนะก็บ่ติดอก
โดย
อ่ามันก็
แต่ก็
เฮาก็เฮียนไปว่าซี่ล่ะเดี๋ยว
อืม
บี
ก็เป็นเอง
เดี๋ยวก็เป็นเอง
บีสิมานี่ก็ สิมาอันนั้นแล้วอิหยังเกาะ สิมาเกี่ยวข้าวนำแม่บุญสิมาลอง
โอ้ยบัดนี้ คืออัน
คือป้าเว้าก็บ่จัก
คือป้าแล้วเว้าหั่นแหละ
อืม
มาเกี่ยวเขาพอดีสิได้
เออสิได้มาปัวกันก็บ่จักแล้วอะ
เกาะมือก่อนจะได้ปัวมือก่อนล่ะวะ
อืม
มันตัดมืออีหลีซะบ่
อืม เอ้างันบ่เป็นก็ตัดมือเนาะป้าเนาะ
เอ้า อืม
จักว่าสิลาบจำบ่จักป้าเอ้ยเมื่อนี่บัดนี้เฮายันบ่ถามข่าวอยู่บัดนี้ยันบ่ถามอยู่ว่าเกี่ยวแล้วแล้วบ่แม่
เออ แม่น
ยันมิดจีรีอยู่หาวะ
<laughs>
เนาะ
โดย
ลาบเด้
เกือบเราก็จะเป็นสีน้ำตาล
เล็บตีนก็เป็นเกล็ดหอย
<laughs>
บ่เฮามายามเกี่ยวกะ
แม่น
มันก็สิสะดวกสบายกว่านี้ถนนหนทางก็มันก็สิบ่เปื้อน
โดย
คือบักอ้ายนี่ก็ยามเกี่ยวมันก็สิเที่ยวเอา มื้อใดมันบ่เมื่อมันก็เที่ยวมันก็มา
เอ้า
อืมเอ้ามันบ่มีน้ำเด้ยามน่ะ
คือมีหลายทางเนี่ย
เอาทางนั้นก็ออกเซโนทางนี้เมื่อบ้านนี่ทางนี้ฮอดบ้านทางทางนั้นออกเซโน
จักจักรักฮอดบ้านทาง
ฮอดบ้านก็ประมาณสี่ห้าหลักคุณจ้ะ ห้าหกหลัก
ใกล้ใกล้กว่านี้บ่
รุดหนีหน่อยหนึ่งทางพี่ก็สิเลื่อนอยู่ประมาณหลักหนึ่ง
นั่นแหละนากับบ่แม่มีแต่หลังบางใหญ่
อืม เถียงนา
จำอยู่เฮือนเลย เนาะจำหมู่บ้านหนึ่งละ
มันผัด แบบนี้ได้ป้าแบบยามแล้งเนาะ เที่ยงนี่ก็นอนเที่ยงนี่ก็นอนแบบ
อืม
บัดเขาอยากมีเวียกเขาจึงเมื่อแบบอยู่หน้าแหละก็สบายอีกแบบนึง
แม่นอยู่น้ำงอน
นำงัวนำควายเฮาแบบ ยังเป็ดไก่เมื่อเฮือนผัด ไผก็ก่อเฮือนบ่ได้งัวแล้วบ่มีหม้องนอน มันก็บ่เมื่อได้งัวค่ำมามันก็ลังเขาโลดได้
แม่นอยู่
มันบ่เมื่อฮอดเฮือน
หลังเขา
เฮาเฮาละย้านย้าน
แม่น ย้านหยัง
ย้านมันซนฮะ
โอ้ยสิไปย้านมันหยังเบิ่งแน่งัวแม่น่ะ อยู่กินอยู่นี่ อืม
เฮาปาในเตียงอะหมด
โอ้เด็ดผักขึ้นมาผัดมาเลี้ยงงัว
อืม เนาะ
<laughs>
อ่ะจังใดก็
เจ้าบ่ไหวเองเจ้า
ตอนนี้ก็ฝนทันได้ตกแล้วก็สิออกไปส่งเพิ่นเพิ่นว่าสิเมื่อมื้ออื่นสิลงใส่บาตร
โดย
คิดในใจเมื่อก็คิดสิกะมาอีกอยู่บ่
มา
แม่นบ
โด่ยมาดำนาช่วยแม่แล้ว
คันคันอยู่จักสี่ห้ามื้อแล้วบ่ได้ทันได
ฮะ
คันอีกจักสี่ห้ามื้อแล้วบ่ได้ทันได้แล้วก่อนนะบาด
แม่นเขาสกใส่ดำหมด
มื้ออึ มื้อฮื้อ
อีแว่ยับ
อืมเขาสกใส่ดำหมด มันอยู่โดน
ที่ข้าวกินน้ำเพิ่นแบบคนยังบ่ทันเคยพี่น้องเอ้ยทางแม่น่ะแบบบ่เคยเฮ็ดนาว่าซั่นซะ เนาะบ่คือได้พวกเฮาผัดใหญ่กับไร่กับนาคนเฮามันก็บ่คือกัน
แม่น
ถ้าว่าเราเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเราก็เฮ็ดเป็นแหน่
อืมบัดนี้เจ้าเป็นลูกสาวยังไง
ก็ ก็ใครอยู่ดอกมีมีผู้หยอกอยู่วะ
ชาว บ่รู้จักชาวหยัง
<laughs> เฮาบ่แม่นลูกชายจ้ะนะ
ชาวซ่า
ฮะ
ลูกชาวซ่า
ลูกสาวซ่า
เฮ็ดหยังก็ตื้อยตื้อย <laughs> เฮ็ดคือน้ำมันสิหมดนี่
แบบว่าคือแม่นี่ เกิดมาได้อยู่กับไร่กับนา
เด้อ
มันก็เลยเฮ็ดได้คือป้าได้จ้ะป้าป้าก็เกิดกับไร่กับนาอยู่บ่แต่กับพ่อกับแม่
โดย
ก็ ก็วันเฮ็ดไปน้ำเพิ่นหั้นแหละไปหาแล้วก็รับจ้างก็ไปซั่น
อ๋อ ก็เคยเนาะ
ก็บ่ได้มีไร่มีนา
อืม อืม
ก็เฮ็ดไป
คือเฮาผัดใหญ่มาผัดพ่อแม่พาเฮ็ดสิมันก็เลยเฮ็ดได้
แม่น
คันเฮาบ่เฮ็ดผัดพ่อแม่เฮาเฮ็ดอยู่เฮาสินอนอยู่ก็บ่ได้แบบนั้นได้แม่เอ้ย
โดย
เออคือแม่นี่คันว่าพ่อแม่เฮ็ดสินอนเบิ่งแม่ก็บ่ได้ ใหญ่มา พอเฮ็ดเวียกได้ก็คือเฮ็ด
แม่นอยู่
คือโชคชัยคือกันตอนยังน้อยสิเราก็สบายเล่นอยู่เถียงกะแล้วอีกสักสองสามปีนี่
ก็เป็นแล้ว
เป็นได้ปีหน้านี่เพอๆลองนั่งตะกร้าพี่บักหลามานั่งพี่ลูก
เอาพี่
มาไหมมาพี่
มามานั่งนะ
มาถ่ายคลิปอยู่มาสบายดีป้าลุงกันลูกเลยเมสิเมื่อแล้วไหม
พี่มานั่งพี่
เมื่อป้าได้มานี่
พี่บักหลา อืม เฮ้ยล่มได้ลูกหลานล่มเด้อมาสบายดีป้าลุงกันลูก โชคเอ้ยพี่นบมือสบายดีป้าลุงกัน นั่นเด้นั่งลง
เด้
ป้าลุงก็อยู่ใน
เจ้าเจ้าสูงเพิ่นบ่เห็นเด้
นั่งลงลูกนั่งลงสบายดีป้าลุงก่อน
เด้ เด้
เจ๊ไปดี
เออป้าลุงก็อยู่ในอะไรลูกเพิ่นเบิ่งโชคชัยกันนบมือ
เด้ป้าลุงนั่งอยู่ห่ะ นั่นเด้
สบายดีป้าลุง โชคชัยบ่อยากสบาย
ใช่บ่อยากสบาย
ไปหายับไปหาแม่คุยเวียกไป แม่คุยเวียกกันเด้อ
นี่ยังถึงมือนะ
เป็นจังไดก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยสาวไห้สาวนาทีแรกมาเป็นลูกแม่บุญต้องได้ดำนาแน่เนาะป้า
แม่น ได้แม่เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดแล้ว
อืม อย่าไปคิดอยากเป็นลูกแม่บุญเด้มันกันทอนโตได้อยากทอนก็ทอน
น่ะ เออน้ำตอนนี้อยากถอนก็ได้ตอนนี้
เออ อยากทอนทอนได้ได้ตอนนี้
ก็
อืม
ก็สิบ่เอิ้นแม่บุญอีกตัว หรือเอิ้นอยู่
<laughs> เออ
บ่ได้หยอกกับแม่วะ
ปานางว่าพ่อว่ะ คือนกกระย่างจอบกินปลาแท้ป้าว่ะ เตะก้าก็เยอะเยอะแล้วว่ะ อาจังได้กะ
เมื่อบัดนี้
เป็นบ่เป็นกะ
<laughs>
เรียนไปสิเมื่อแหละ
แม่น
อืม
เดี๋ยวก็เป็นไปเรื่อยๆ คนเฮามันบ่เป็นมาแต่ท้องดอกเพราะว่าเจ้าบ่เคยเฮ็ดมาแต่น้อยเนาะบ่เคยเห็นกับบ่ติ
เฮียนเฮ็ดไป เจ้าก็บ่เจ้าก็บ่เคยอั่น
อืม
เอาหัวจุ่มอยู่แบบนี้จักเทื่อ
แม่น เออบ่เคย
มื้อแรกนี่มื้อแรกมื้อแรกนี่พอที่บอกเด้อ เลือดมันลงหน้านี่หน้าสิบวม
สีสีสีหนักๆนะสี
อีหลีเดะ
แม่นนักหนาเด้
แม่บุญ
หนักๆหืม
บ่ได้ฮอดบ่ได้เจ็บฮอดแอวบ่ได้เจ็บฮอดหลังไง
โอ้ยจักสิเจ็บได้ได้เนาะ
นั่งเซดากไว้อยู่ติ
เออ
บ่คันบ่มานอนกลางคืนนี่
คะแนนสไลด์กล้าก็คอยว่ายืนเธอเลย
มื้อวานนี่ มื้อวานนี่แช่ดากอยู่แต่มื้อนี้บ่ได้แช่เลย
ฮะ
คันบ่กดเมื่อคืนนี้
บ่บ่ได้คัน <laughs>
<laughs> นั่งเซน้ำตะกร้า
ใบใบกล้าสีดำบัดใดว่ายืนเธอเลยเธอเลยคือละสาวไฟเนี่ยเนาะบ่ว่าเด้อ
สูงล่ะสูงส่ำบักนาง
อืม อ่าซาจังใดก็สิออกไปส่งน้องเพิ่นก่อนย่านแบบว่าฝนตกลัดทางเดี๋ยวให้ บักล่ะโชคชัยเอ้ยบอกพ่อแนวเติมน้ำมันรถให้เอ้ยเมได้อลูกเด้อ เติมน้ำมันรถให้เอ้ยเมไปลูกไป ไปไปบอกพ่อไปจะได้ลาสิลงเฮ็ดเวียกไป ไปบอกพ่อไปเติมน้ำมันให้เอ้ยเมแน่เจ้าแม่สิเมื่อชงแล้วเด้อ
ไปคนเก่ง
โอ้บอกได้คือไปสั่ง เพิ่นมากับเมื่อวานนี่ลงเฮ็ดเวียกก็จักจักโมงมื้อนี้ก็ขึ้นกินข้าวเที่ยงแล้วก็สิเมื่อส่งเลยพี่น้องคันลงไปอีกก็เดินทางไกล สิแลแม่จังว่ามันทางมันไกลก็เลยบ่อยากให้มาปานใด
อืมน้ำมัน
โดย
เออ
ไกลมันก็บ่ได้ไกลดอกค่ะมันนั่นน่ะ
มันขี้ตม
มันขี้ตมซื่อๆก็พอไปพอมาอยู่คะแนนใจสู้ว่ะ
มันขี้ตม อืมก็ อืม
น้ำใจถอยก็คือว่าหั่นล่ะ
ใจสู้อยู่บ่แหละกะเป็นลูกสะใภ้ชาวนาได้อยู่บ่
ไหนวะ
ฮะ
ก็สิเป็นลูก
ตอบนะแม่
เป็นลูกสะใภ้บ่บ่เป็นนะ
ฮะ บ่แหล้วลูกสะใภ้ชาวนาตั้งแต่คนอื่นหั้นแหละ
อืม
ลูกสะใภ้ชาวนาน่ะบ่เป็นเด้อแม่บุญเอ้ยถ้า
นะเป็นหยังค้านเฮ็ดนา
โดยถ้าว่าเป็นลูกแม่บุญแบบเออให้นี่ถ้ามาเฮ็ดนาแม่บุญน่ะ
อืม
ไปเป็นลูกสะใภ้คนอื่นโอ๊ยจักสิแม่นปิงหลาย
มันเป็นอะไร
เอ้าแล้วแต่บุญวาสนาเจ้าได้อีหล่ะนะ
เออ
แม่บุญ
เออ
บ่แล้วอันเอาคนเฮ็ดสวนเนาะบัดนี้
นะอยากได้คนเฮ็ดสวนติ
บ่แล้วต่อไปต่อไปว่าอาชีพเลี้ยงปลาบัดนี้เอ้า
นั่งอยู่จับดีเดี๋ยวสิเว้านี่สิแลเพิ่นว่าเฮ็ดนาเพื่อสิได้กินข้าวเนาะป้าเนาะ
โดย
อืม
บ่แม่นสิของง่ายๆเพิ่นจึงให้เห็นคุณค่าของข้าวข้าวกินบ่เบิดเพิ่นก็ถึงให้อุ่นเนาะป้าเนาะ
แม่นอยู่
อืมเฮากินบ่เบิดเฮาก็ใช้ตู้เย็นไว้ตื่นมาเฮาก็อุ่นกินเพิ่นยังว่าลำบากเท่าใดเฮ็ดนาเนาะป้าเพื่อสิได้ข้าวมากินเนาะ
ลำบากแล้วดำแต่ละบาทเห็นบ่
อืม เห็นบ่ติ
บ่ได้
อืม
มันมันลำบากตรงที่ว่ามันจะแบบเราทำก็อันก็ไคอยู่ดอกแต่ว่ามันสิลำบากญ้อนว่าแบบบัดมันยามยามแบบมันบ่โตบ่อิหยังมันตายแบบเราก็
มันทุกอย่างหั้นแหละลูกมันทุก
อืม
ใช่ปะ
อย่างลงเฮ็ดนาเด้อบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วได้กินโลดใดเจ้ารู้บ่เจ้าว่าจักวิธีจั่งสิขึ้นมาเป็นต้นหมากข้าวได้หนึ่งเจ้าต้องมีคันนาบ่มีก็ข้าวบ่งามอีก
แม่น
น้ำมันไหลกายเจ้าต้องป้านคันไร่คันนาสองมาเจ้าก็ต้องไถ
อืม
อืม
ไถไถเทื่อหนึ่งบ่แล้วมาไถเทื่อสองไถเทื่อสองยังบ่แล้วคาดหว่านกล้าหว่านกล้าแล้วเพื่อมันสิใหญ่ใหญ่แล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยอีกพอดำจังลกบัดนี้ลกแล้วยังมามัดมัดแล้วจังลงไปดำใส่ขี้ตม
อืม
เจ้าเบิ่งดูเพื่อสิงามขึ้นมาอีกเพื่อสิ
ปลา
มันมันหลายมันหลายอย่างเด้
เกี่ยวเพื่อสิ ปั้นเพื่อสิไปสีเพื่อสิมากิน
แม่บุญ แล้วมันก็สิยากตรงที่ว่าแบบเราอั่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะแบบย้านแบบเออกายอิหยังนี่นะแม่นบ่
ยากทุกอย่างก่อนสิเป็นหมากข้าวให้เจ้าคิดเบิ่งคักๆบ่แม่นว่าอุ๊ยข้าวขาวงามแท้นี่อยากเฮ็ดที่ใดก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
โดย
อืม
ป้าเนาะ
แล้วก็เบิ่งแล้วก็งัวมันสิเข้าสวนเออมันสิเข้านามันสิกินข้าวเราแม่นบ่
แม่นอยู่
ทุกสิ่งทุกอย่างแหละแม่บอกบ่ได้คันว่าเป็นชาวนาน่ะเจ้าดำแล้วเจ้าอาดน้ำบ่ได้ก็บ่ได้กินข้าวอีกต้องเลี้ยงหมากเลี้ยงหากก้าอีกหากข้าวอีกบ่มีน้ำขังข้าวไว้ข้าวก็บ่งามหญ้าเกิดบัดนี้หญ้าขึ้นแล้วข้าวก็บ่งามบัดนี้เจ้าต้องอัดน้ำไว้อีกเจ้าแต่ละมื้อดำแล้วนี่ต้องรอกระแทนาแล้วบัดนี้ฮู้ได้หัวก็ไปหาอัดบัดนี้ อืมผู้ทางพอเติมน้ำมันให้เลยอ่ะแม่บุญก็สิเอาเงินให้พอได้ซื้อข้าวต้มขนมเมื่อกินนำทางนี่แหละแม่บุญก็บ่ได้ให้หลายดอก
โดย
อ่าน้ำจิตน้ำใจอืมบ่ให้บ่ได้ให้หลายแล้ว
บ่เขาบ่เอาเด้
บ่บ่เอาก็อันนี้น้ำใจของเฮาเอาป้า
อืม
เอาให้เจ้าบ่ได้เมื่อ
เขามาซอยซื่อๆ
ซอยก็เอาเอา
อืมเขาบ่เอา
เอาบ่เอาหลายก็เอาหน่อย
มาช่วย มาช่วยแม่บุญซื่อๆเดะ
เอา นี่
โอ้
เฮาก็บ่ได้ให้หลายเอา
เขาเขามาซอยเจ้าซื่อๆเขาบ่ได้คิดว่าสิมาเอาเงินเอาคำเด้สะบุญ
เอาอันนี้เฮาก็ซอยให้เจ้ามื้อซื้อปลาแดกแป้งนัวเฮาก็บ่ได้ให้หลาย
อืม อืม
เอารับ
อ่ะ
อืม
หมดขอบใจค่ะ
อืมอันนี้ให้ทั้งลูกสาวอันนี้บ่ให้หลายลูกสาวก็เอาให้
เลย อืม
อ่า
โดย ขอบใจ
เออเขาบ่ให้หลายให้
โดย
ก็ขอบใจคือการที่มาดำซอยไก่ก็มาอืมเฮาก็บ่ได้ให้หลายให้น้อยคันบ่ให้โพดผัดทั้งเทื่อเมื่อน้ำทางตีนรถหัวสิเอาใช้จอดยางนะอืมให้พอได้
เป็นบ่ อืม เขาก็ว่าจะมาซอยเห็นสะบุญบ่แล้วถึงจะ
อืมนั่นแหละเฮาก็
ถึงบ่มีคนหาคนบ่ได้
อืมเฮาก็ให้พอได้มื้อซื้อปลาแดกแป้งนัว
โดย
เนาะ
โดย
ให้ให้ก็บ่ได้นั่นหรอกพี่น้องบ่ได้ให้หลายดอกให้ลูกสาวหั่นสองแสนแอบป้านางเพิ่นใหญ่กว่าเด้น้องเมย์บอกว่าเราอายุหลายก็เลยให้เราลื่น
<laughs>
เพิ่นห้าสิบพัน <laughs> อ่ะอันนี้ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจทั้งทางป้านางเพิ่นก็บ่บ่ว่าบ่อยากเอาดอกหักแต่เฮาก็ต้องได้ให้เพราะว่าเพิ่นก็มาไกลอ่าจังใดก็มื้อหน้าฟ้าใหม่อยากมาก็มาอ่ะก็
โดย
โดย
บ่ว่ากันบ่บ่มีเวลา
แต่แนมสามีพามาก็สิมาอยู่หั่นแหละป้าก็มาซอยจนแล้วพุ่นแหละคะแนนว่าบ่อยากใส่บาตรมื้ออื่นก็ว่าสิอยู่หั่นแหละ
อืม อืมอืมอืม ใส่ก่อนเฮาก็เมื่อใส่บาตรคือกันมื้ออื่นเข้าพรรษาแล้วก็พากันเข้าใส่บาตรใส่หยังก่อน
อืม แม่น
เข้า
แม่น
อืม
พรรษา
ป้าสาจังหน่อยมันสิค่ำเดี๋ยวสิเมื่อส่งพุ่นแหละเฮาก็สิเกี่ยวเมื่อบ้านเลยออกไปส่งฮอดซิโนก็เมื่อบ้าน
โดย
ทางน้ำมันน่ะพอใส่ให้แล้วบ่ต้องแวะเติมเด้อยันว่าป้านางอะใส่น้ำมันบ่ให้ก็อย่าเฮาเติมให้เต็มแล้วเรียบร้อยพู้
โดย
เราซื้อน้ำมันมาอืมผู้เราเข่งโซ่ให้อีกโซ่งานป้าสาคลิปนี้ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเด้อขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่เนาะหรือว่าทางอ้ายทางเอื้อยทางแม่ที่ซอยทางครอบครัวสาวบุญนำก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเอื้อยกับอ้ายกับแม่เนาะอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสำบายด
สบายดี สบายด
สีบายีดี